สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวิทยาการคำนวณ วิทยาการคำนวณเรื่องข้อมูลและสารสนเทศของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ข้อมูล ข้อ นักเรียนรู้ไหมคะว่าข้อมูลหมายถึงอะไร มีใครรู้บ้างเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้หรอ ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นในรูปแบบการบันทึกข้อความบันทึกเสียงหรือว่าภาพถ่ายหรือการหรือว่าการวาดรูป นั่นเอง
มึงเอาใหม่ไหมไอ้เหี้ยนี่ใช้
ทำไม
มึงจะโดนหักก็เพองี้แหละ
มือ
อะไรเหรอ
เพื่อน
เอาแบบก็ได้
คนเป็นครูห้ามใช้มือค่ะหนู
แล้ว
ปล่อยยาวๆเลยแล้วมึงค่อยไปตัดเอา
แล้วแล้วเอง อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
ปล่อยยาวๆเลยแล้วมึงค่อยไปตัดเอา
อะไรเหรอ
เออเอาใหม่เอาใหม่
เอาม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 า
หนึ่งสองสาม action
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องข้อมูลและสารสนเทศค่ะเขียนใหม่ นักเรียนรู้ไหมคะว่าข้อมูลหมายถึงอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ข้อมูล ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือว่าเหตุการณ์ เหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งจะเป็นในรูปแบบการบันทึกเสียง หรือว่าการจดบันทึกก็ได้ค่ะ ซึ่งข้อมูลจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ประเภท หลักๆ ได้แก่ 1. ข้อมูล ข้อข้อมูลภาพ ก็อะเหรออะไรข้อมูลข้อมูลข้อมูลอะไรข้อมูลอะแสดงว่าตั้งใจเรียนมาก
ใช
ตั้งใจ่ เรียน ไม่เขียนไม่ผิดค่ะนะ ข้อมูลภาพโอเคไม่เขียนไม่ผิดหรอ
เอาใหม่ เอาใหม่ ไอ้เหี้ยมึงไม่เช็คมือปากกาก่อนสอน
มึงก็ตอนแรกมึงเขียนได้อยู่เลยนะ
อะไรอ่ะ
เหนื่อยอะมือปากกาหมด
ตายมาก
เฮ้ยกูตอน
ยี่สองคนค่ะ
ไม่มึงถ้ามึงไม่ขำมึงก็แค่ไปหยิบอันใหม่ก็ได้
มันเหม็นอ่ะ
มันเปียก
มันบทก็ปกติ
เปียกเลยอ่ะ
มึงที่กูขำเพราะว่ามิวเขียนว่าข้อมูลภาพ
ทำไมอะ
มีอะไรแห้งๆไหมเพราะว่ามันเปียก
เขียนภาพเหมือนกูเพื่อนอย่างแค่เหมือนกู
เสื้อมึงอะ
แล้วไอ้นี่อะไปไหนอะ
กูเขียนว่าเท่
เสื้อมึงอะ
นั่น
นะ
เดี๋ยว
เลย
เลยนะเพื่อน
กูไปดูในกระเป๋าก่อน
เสื้อ
กระดาษก็ได้แห้งๆ อะไรแห้ง
กูก็บอกอยู่เสื้อมึง
ๆ เสื้อมึงไงสัตว์เสื้อมึงอ่ะ
เรียนสอบสอบอันนี้ยัง สอบเขียนก็ได้ยัง
เสื้อมึงเนี่ย
สอบก่อนมันไหมหรือว่ามันยังไม่จบแน่เลยเนี่ย
เออเฮียคอนเทนต์จัด สรุปไอ้เฮียนั่นก็ไม่จบ
อะ
อ่ะ
ข้อมูลอะข้อมูล
แม่งเออ
เอาใหม่ตัด action
เดี๋ยวลองเช็คก่อนเช็คก่อน
ไม่ใช่เผลอลงไปคลิปเต็มแบบนี้นะว่าอย่าลืมไปตัดเอานะ
เออก็คลิปเต็มเลยเออไปตัดเอา long take หา
เชี่ยโดนด่า นะกูบอกก่อน
นี่ไง ก็ออกปกติงงมากก็ออก
long take
อันนี้ออก
unseen
behind the scene เว้ยอันนี้ออกออกหมดเลยงงอาจจะเพราะเปียกก็ได้
เลือกเอาไอ้สัตว์
เน็ตจะหลับคาเสื้อถือได้อยู่แล้วโอ้ยเหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยบิวทำปากกาบังค่ะ
เออ มาแล้ว
คอยดึงออกไอ้เหี้ยนี่หมุน
อีอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
พร้อมไหมครับ นักเรียนพร้อมไหมเป็นนักเรียนให้หน่อยเร็วเอาหนึ่งสองสาม
นักเรียน
action
อืมสวัสดีค่ะนักเรียน
สวัส
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ดีค่ะคุ
ะ
ับ
ณครู
วันนี้เรามาเรียนเรื่องวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องข้อมูล
มึงเดี๋ยว
อะไร
มาเรียนเรื่องวิทยาการคำนวณเรื่อง
เอ้ย เรียนวิชา
เอาใหม่เอาใหม่ action
เอาใหม่วิชา สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะคุณครู
ับ
วันนี้เรามาเรียนวิชา วิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องข้อมูลและสารสนเทศค่ะนักเรียนรู้ไหมว่าข้อมูลคืออะไร ข้อมูล เริ่มที่ข้อมูลก่อนนะคะข้อนักเรียนรู้ไหมว่าข้อมูลคืออะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ อืม อะไรบ้างนะที่แบบ ในชีวิตประจำวันของเราเป็นข้อมูลบ้าง
การต้มมาม่าเหรอ
การต้มมาม่าขั้นตอนการต้มมาม่าแบบเขียนไหมเขียนหลังซองอะไรอย่างนี้
เดินทางไปโรงเรียนได้ไหมครับ
อ่าเดินทางไปโรงเรียน
เลขประจำตัวบัตรประชาชน
อ่าถูกต้องเลขประจำตัวประชาชน เบอร์มือถือใช่ไหม
เลขที่
เลขที่เลข
ที่อยู
ที่อ่ยู่ อะไรอีกไหมมีอีกไหม
ชื่อพ่อแม่ได้ไหม
อ๋อชื่อพ่อชื่อแม่ใช่ไหมคะ โอเค ข้อมูลก็คืออ่าข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่ตัวอักษรหรือว่าเสียงหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะเป็นในรูปแบบของการจดบันทึกการอัดคลิปวิดีโอ หรือว่าจะเป็นอ่าการถ่ายภาพหรือว่าอัดเสียงเหตุการณ์ต่างๆ ไว้นั่นเอง ซึ่งข้อมูลจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทหลักๆก็คือ 1. ข้อมูล ข้อมูลภาพ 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 ข้อมูลภาพก็อย่างเช่น อะไรได้บ้างคะ มีใครพอยกตัวอย่างได้บ้างเอ่ย
การ์ตูน
การ์ตูน ภาพการ์ตูน
บัตร
ภาพวาดครับ
รูปบัตร
ภาพพ่อภาพแม่
ภาพวาด ภาพพ่อ ภาพแม่ ภาพครอบครัว
ภาพสัตว์น่ารัก
อ่าภาพสัตว์ต่างๆ ใช่ไหม
ภาพคุณครูก็ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สวยสุดแล้วภาพนี้ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกภาพถ่าย ภาพวาด ภาพเขียน หรือว่าภาพนิ่งเป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นอันที่สอง ข้อมูลอ่าข้อมูลตัวเลข
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
อ่าข้อมูล
สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
ทะเบียนบ้าน
ตัวเลข เช่นอะไรบ้างคะข้อมูล
เบอร์โทรเหรอ
เลขทะเบียนบ้าน
ตัวเลข
เบอร์โทร
เบอร์โทรไอตัวเลขที่ครูหมายถึงก็คือมันสามารถแบบประมวลผลได้หรือว่าคิดเป็นตัวเลขได้อ่าอายุคุณครูวันเดือนปีเกิดมาบวกลบกันไหมใช่ไหมคือข้อมูลตัวเลขหรือเปล่าอืมก็อย่างเช่นอ่าข้อมูลตัวเลขก็พวกรหัสประจำตัวไหมรหัสประจำตัวนักเรียนหรือว่าอะไรพวกนี้เนาะ
อายุคุณครู
อะต่อไปข้ามเลยต่อไปอันที่สามเป็นข้อมูลเขาเรียกว่าอ่าข้อมูลอักขระอักขระที่ทำไมกระดานมันเคลื่อนบ่อยจังนะอ่าข้อมูลอักขระยกตัวอย่างให้ครูฟังซิว่าข้อมูลอักขระหรือว่าตัวอักษรมีอะไรบ้าง
จดหมาย
ชื่อ
อ่าชื่อชื่อของเราใช่ไหม
ชื่อนามสกุล
ชื่อนามสกุล
ชื่อแม่
ชื่อแม่ชื่อพ่อเนาะ
ชื่อคุณครูค่ะ
อ๋อชื่อคุณครูด้วย ข้อความในหนังสือด้วยไหม
ได้ครับ
ได้ด้วยอืมมีอะไรอีกไหมมีอีกไหมนะคิดไม่ออกอะ มีใครยกตัวอย่างนี้ อีกไหมอ่ะมีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
โฆษณา
อ่าคำเขาเรียกนะคำโฆษณาใช่ไหมโอเคอันต่อไปอันที่สี่อันที่สี่ข้อมูลเสียงว้าวว้าว
เสียงนก
ข้อมูลเสียง
เสียงแมว เสียงร้องอ๊อก
ข้อมูลเสียงนี่ ข้อมูลเสียง เช่นอะไรบ้างคะ ข้อมูลเสียง
เสียงคุณครูค่ะ
อ่าเสียงคุณครูเสียงเพลงไหมเสียงเพลงเสียง
เสียงกีตาร์
ร้องของ เสียงดีดกีตาร์อ่าเสียงเครื่องดนตรี เสียงร้องของสัตว์ เสียงที่อยู่รอบตัวเราก็เป็นข้อมูลเสียงนะคะ ต่อไปก็เป็นอันสุดท้ายอันที่ห้าข้อมูลอื่น
วรรณกรรมเหรอคะ
ๆเอ้ยข้อมูลอื่นๆก็
ฟ้าร้อง
เออเสียงฟ้าร้องจะอยู่ในจัดหมวดของพวกข้อมูลเสียงนะอ่าข้อมูลอื่น
วรรณกรรม
เอ่อวรรณกรรมน่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลอักขระนะเพราะว่าเป็นตัวอักษร ข้อมูลอื่นก็เป็นพวกกลิ่น กลิ่น
เมจิกเหม็นมาก
ใช่
รถ
อุณหภูมิ
ร้อนสามสิบแปดองศา
อ่า องศาเซลเซียสอะไรก็ว่าไป มีอีกไหมหรือว่ามีแค่นี้
รถข้าวกล้อง
รถควันรถเหรอ
ควันรถก็เป็นอยู่ก็อยู่ในพวกของกลิ่นกลิ่นควันรถอะไรอย่างนี้
รสที่แปลว่ารสชาติค่
ตอน
อ๋อรสชาติว้ารสชาติอาหารใช่ไหม
ะ ออกเสียงไม่ถูกไม่บอก
เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานขม
เค็มหวาน ฝาด
ฝาดอ่ะ
เฟื่อน
เฟื่อนด้วยค่ะ ก็ก็มีวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะอ่างั้นขอครูขอจบการสอนไปเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบ
ค่
ค่ะ
คุณค่ะคุณครู
ะ